หมองนี่บ่เกิดหลายครับสี่ห้าต้น หักเอากิ่งมาปลูกครับ หลังจากปีที่แล้วนี่เอามาปลูกแล้วได้ผลครับแต่ว่า มันก็สิมีแค่ต้นเดียวนี่แหละพี่น้องหักกิ่งประมาณซ้ำนี้นะครับ มาปลูกในช่วงที่มันอายุซ้ำนี้ครับ หักกิ่งงูมันนี่แหละอยู่ในแป้งนี่แหละ อีเหลืองน้อยครับตัวนี้ ก็ปลูกแล้วก็ พูนดินขึ้นให้มันอย่าให้มันล่มครับ ปีที่แล้วผมเห็ดละก็ได้ผลครับ แต่ว่ามันก็มันมีกิ่งมันสิมีอยู่กิ่งเดียวต้นเดียวขึ้น มันสิบ่แตกกิ่งก้านนะครับ แต่ก็เป็นหัวครับ เป็นหัวแน่นอน ลด ช่องว่าง นะได้ดีครับ มองได้ที่ ขุดเสียบบ่ได้ก็เอาจอบ สับเอาครับ แต่บางหม่องที่เสียบได้ก็หักเสียบเลยครับ หักเสียบเลย ยังพระราศียาขายาครับ นี่คือยังบ่เกิดจังสีนี่เลยครับ ดึงออกเลยเดี๋ยวไปหากิ่งมา ควนควนควนแล้วก็หากิ่งมาเสียบ พุ่นดินขึ้นครับ